พี่วีคะหนูสงสัยจังเลยค่ะระหว่างอะไหล่แท้กับอะไหล่ OEM เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะ
อะไหล่แท้ คืออะไหล่ที่ผลิตขึ้นภายใต้เครื่องหมายทางการค้า ของบริษัทเครื่องจักรยี่ห้อต่างๆ ส่วนอะไหล่ OEM ไม่ใช่อะไหล่ปลอมนะครับ OEM ย่อมาจาก Original Equipment Manufacturer หมายถึงชิ้นส่วนอะไหล่จากโรงงานผู้ผลิตเพื่อทดแทนเทียบเท่าอะไหล่แท้ตามยี่ห้อของเครื่องจักรในแต่ละรุ่น และแต่ละระบบการทำงาน เช่น เครื่องยนต์ เกียร์ เบรก ไฮดรอลิกปั๊ม และช่วงล่างครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยเรามีวิธีเลือกอะไหล่ OEM ยังไงบ้างคะ
ความสำคัญของอะไหล่ OEM ก็คือเพื่อลดต้นทุนการซ่อมแซม และบำรุงรักษาเครื่องจักรในราคาที่ย่อมเยาพิณสยามเราเลือกใช้อะไหล่จากโรงงานผลิตที่ผลิตตามมาตรฐานสูง ที่ได้รับการรับรองคุณภาพสินค้าและประสิทธิภาพ ที่ไม่แพ้อะไหล่แท้ การรับประกันเพื่อให้ผู้ใช้งานมีความมั่นใจ จะได้รับการดูแลและแก้ไขปัญหาในที่เกิด
ค่ะแล้วถ้ายกตัวอย่างอะไหล่ที่เป็นจุดขายของพิณสยามเลยเนี่ยพี่วีอยากจะแนะนำอะไหล่ตัวไหนของเราคะ
ครับพิณสยามเราเป็นตัวแทน ของ ไอ พี ดี นะครับระบบเครื่องยนต์ครับในชั้นแนวแนวหน้า CTP ดี เอช จี บี วาย จี ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าจากอเมริกา ในส่วนของระบบของไฮดรอลิก ในส่วนของเกียร์เบรกครับและในส่วนของช่วงล่าง
พี่วีอยากจะฝากอะไรถึงลูกค้าที่กำลังมองหาอะไหล่คุณภาพดีสำหรับเครื่องจักรกลหนักบ้างไหมคะ
ครับนอกจาก อะไหล่ที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพนะครับผมทั้งนี้เนี่ยเราก็ยังมีการให้ประกันเพื่อให้ผู้ใช้มีความมั่นใจ และจะได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาที่เกิดบริษัทพิณสยามเป็นตัวแทนท่านที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในสายงาน ให้พิณสยามได้ร่วมพัฒนาประเทศไปกับท่านนะครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด ฝ่ายขายอะไหล่ต่อ สาม สาม สาม